พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ หลวงปู่ขาวอนาลโย เป็นพระภิกษุที่ได้รับความเคารพนับถือจากพุทธศาสนิกชน ในฐานะพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สายของพระอาจารย์มั่น ท่านได้ธุดงค์จาริกไปตามถิ่นต่างๆ จนในที่สุดก็มาพำนักจำพรรษาอยู่ที่ วัดถ้ำกองเพล อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง จวบจนมรณะ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในช่วงที่หลวงปู่ธุดงค์อยู่ในเขตอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้เข้าไปบิณฑบาตยังหมู่บ้านชาวคริสต์ ปรากฏว่าไม่มีใครใส่บาตรเลย แม้แต่คนเดียว ท่านทราบจากชาวบ้านว่า หัวหน้าหมู่บ้านได้สั่งห้ามให้ลูกบ้านทุกคน ไม่ให้ใส่บาตรพระสงฆ์ หลวงปู่เดินไปยังหน้าบ้านของหัวหน้าหมู่บ้าน แล้วเขาก็ออกมาบอกกับท่านด้วยน้ำเสียงและท่าทีที่ไม่เป็นมิตรว่า หมู่บ้านนี้เป็นชาวคริสต์ไม่ทำบุญตักบาตร ท่านจงไปทางอื่นเสียเถิด หลวงปู่จึงพูดว่า พวกท่านก็เป็นคนไทย สายเลือดไทย เกิดในเมืองไทยเช่นกัน คนไทยทุกคนเป็นญาติกัน เป็นพี่น้องกัน แม้จะอยู่คนละจังหวัด คนละที่ก็ตาม เมื่อญาติพี่น้องมาเยี่ยมเยียนถึงบ้านช่อง สมควรแล้วหรือที่จะไม่ต้อนรับ สมควรแล้วหรือที่จะรังเกียจคนไทยด้วยกัน อาตมามาจากแดนไกล นับถือว่าพวกท่านเป็นญาติอาตมา จึงกล้ามาถึงบ้านท่าน ถึงแม้พวกท่านจะไม่ให้อะไรแก่อาตมา อาตมาก็ไม่เสียใจ เพราะได้มาถึงบ้านญาติพี่น้องแล้ว คำพูดของหลวงปู่ทำให้หัวหน้าหมู่บ้าน ตกตะลึงพูดไม่ออก เพราะพูดคำนั้นแทงถูกที่ใจ จึงได้ยกมือไหว้ขอโทษ หลวงปู่ได้พูดต่อไปอีกว่า ศาสนานั้นสอนให้คนใจกว้าง สอนให้คนเป็นคนดี ศาสนาไม่เคยสอนให้ตัดญาติขาดมิตร อย่าแตกแยกเพราะนับถือศาสนาต่างกัน หลังจากนั้นจึงให้คนไปตามชาวบ้านมาใส่บาตร เมื่อรับบาตรแล้วหลวงปู่จะให้พร พวกเขาก็บอกว่าพวกเขารับไม่ได้ หลังจากหลวงปู่ฉันแล้ว ท่านก็ออกเดินทางต่อไป เพราะไม่อยากให้ชาวบ้านตะขิดตะขวงใจ หลวงปู่ขาว มรณภาพในวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อายุ เก้าสิบห้า ปี หกสิบสี่ พรรษา โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงรับศพไว้เป็นพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด ตั้งบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวัน พระราชทานโกศโถฉัตรเบญจาตั้งประดับ และพระราชทานเพลิงศพวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในวันพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ขาว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธาน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนั้น ปรากฏว่า วัดถ้ำกองเพล ซึ่งมีอาณาเขตหลายพันไร่ กลับคับแคบไป ประชาชนทั่วสารทิศหลั่งไหลกันมาถวายสักการะสรีระร่างของท่านนับเป็นจำนวนแสนคน นับเป็นประวัติการณ์สูง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่